ลดน้ำหนักสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลกรัม เมื่อใช้เม็ดฟู่ลดน้ำหนัก Balporo BBae Plus วิดีโอสำหรับคนมีไขมันหน้าท้อง อ้วน อ้วนระยะยาว อยากลดน้ำหนักแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ลองมาหลายวิธีแต่ลดไม่ได้ผล รับรอง ลดไขมันตั้งแต่ต้นคอ ลดน้ำหนัก โดยไขมันไม่ได้กลับมาอีก ได้รับการควบคุมอย่างเข้มงวด ด้วยวัตถุดิบที่สะอาดทำให้มั่นใจในคุณภาพที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภค เม็ดฟู่ Balporo BBae Plus
Balporo BBae Plus นอกจากจะมีสารสกัดจากผลส้มแขกยังมีวิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยลดไขมันในเลือด ควบคุมคอเลสเตอรอลลด แอล ดี แอล แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ทั้งผิวหนังแล้วก็ผมด้วย คอเลสเตอรอลดี แอล ดี แอล ดี ระบบขับถ่ายดี ผิวพรรณชุ่มชื่นกระจ่างใสผมนุ่มเงางามแข็งแรงอาการภูมิแพ้ผิวหนังก็ดีขึ้น สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกครบถ้วนขนาดนี้ ยกให้ Balporo BBae Plus เท่านั้นเลยค่ะ
สั่งซื้อวันนี้เพื่อได้ราคาลดพิเศษ